ชื่อเอครับ
กินไปร่องอื่น
ชื่อจริงฮะ
ชื่อชื่อจริงชื่อ นายพรหมพิริยะเอี่ยมอุไรครับ
บ้านอยู่ไหน
จังหวัดสมุทรปราการครับ
ทำไมเราถึงอยากบวชนะครับ
ก็อยากบวชให้พ่อให้แม่ครับ ก็ก่อนที่จะมาบวชก็ทำไม่ดีกับเขาไว้เยอะครับ
คือหมอปลาบอกก่อนว่า วันที่ ยี่สิบหก เราจะบวช พระเนี่ย ห้ารูปด้วยกัน พระพี่ชายผมเนี่ยเป็นคนคอยจัดการ คือใครที่อยากบวชเราพร้อม ถ้าเขาคิดว่าเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วเราบวชให้การบวชครั้งนี้ไม่ได้เสียเงินสักบาทเดียว พรุ่งนี้บวชห้ายี่สิบหกกับบวชห้าคน คิดยังไงเคยบวชไหมครับ
เคยบวชอยู่ครับ
แล้วทำไมเราถึงทำตัวไม่ดีอะ
ก็ ช่วงนั้นยังวัยรุ่นอยู่ครับ ก็ เลยทำไปโดยไม่คิดนะเพื่อน
แต่ครั้งนี้เราบวชเราคิดจะเป็นคนดีไหม
เป็นคนดีครับ
ไม่เกเรนะ
ไม่เกเรครับ ตั้งใจจริงๆครับรอบนี้
ตั้งใจนะ
ครับ
บอกก่อนนะว่าวัดที่จะบวชมันอยู่ใกล้บ้านหมอปลานะ ถ้าเกิดว่าทำตัวไม่ดีอ่ะเรา จัดการคุณทั้งผ้าเหลืองเลยนะแล้วผมจับคุณติดคุกนะ
ครับ
คุณรับได้ไหมคุณรับประกันได้ไหมว่าคุณจะเป็นคนดีอ่ะ
รับรับได้ครับ
นี่ได้ครับผม
คือตั้งใจ
ตั้งใจ
เดี๋ยวมันฟิลนะครับผม
เออแล้วพ่อรู้ไหม
พ่อรู้ครับ
คือตอนนั้นน่ะ เราก็จะบวช เขาก็อยากจะบวชแต่พ่อเขาเนี่ยไม่อยากให้บวชเขากลัวลูกเขาเนี่ย จะไปสร้างความวุ่นวายในวัด ผมก็บอกให้คุณต้องเคารพการตัดสินใจของพ่อคุณด้วยแต่ถึงเวลาพ่ออนุญาตอ่ะ
อนุญาตครับ
อ่ะเราทำไมพ่อถึงไม่กล้าให้เราบวช
ก็ช่วงนั้นเกเรอะครับ
เราเกเรเราเกเรขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ครับ ก็ ก็อย่างเพื่อนชวนกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสพยาด้วย
เสพยาด้วยอะไร
เคยติดคุกไหมครับ
เคยครับ
กี่ครั้ง
สองครั้งครับ
ไม่เข็ดเหรอฮะต้องมีครั้งครั้งที่ที่สองอ่ะ
ก็เสพแล้วไปขับรถเหรอครับ
อ๋อเสพแล้วไปขับรถ
ครับ ก็เลยโดน
กี่
จับเรื่องขับเสพครับ
กี่เดือนครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนและรอบอีกอีกอีกรอบหนึ่งอ่ะ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนเท่ากับติดมาสิบเดือนพอดี
ครับผม
สนุกไหมในคุกอ่ะ
ไม่สนุกครับ
เอาบอกทุกคนด้วยว่าอย่าอย่าเข้าคุกบอกด้วย
ไม่สนุกครับ เรื่องการติดคุกลำบากครับ
เหรอ
ครับ
แล้วพอออกมามีคนบูบูลลี่ไหม
มีครับ
แล้วเราแก้ยังไงอ่ะ
ก็ออกมาปุ๊บก็ทำงานเลยครับ
อืม
ทำงานบริษัทเนี่ย
อันนี้ก็คือ เคยอดีตเคยเกเรแต่ผมบอกแล้วว่า คนเราถ้ากลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้เรายินดีเราเปิดโอกาสให้ทุกคน ได้สู่ร่มกาสาวพักและคิดจะบวชกี่พรรษาหรือพรรษาเดียว
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
คือ ยังไงไปเรื่อยลองอธิบายคำว่าไปเรื่อยให้ให้ฟังหน่อยดิ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ ปีสองปีสามปีก็ได้ครับ ไปเรื่อยๆ
ถ้าอยู่ได้
ครับ
อืมแล้วคิดว่าจะอยู่ได้นานไหม
นานครับ
ทำไมเราคิดว่าเราอยู่ได้ได้นานนะ
เพราะว่าเลิกแล้วครับเลิกทุกอย่าง อยากใจอยากจะบวชเนี่ย
คราวนี้คุณมีโอกาสได้ได้บวชนะ
ครับ
คุณก็ต้องเอาโอกาสนั้นให้มันดีที่ที่สุดนะ อ่ะอยากจะบอกอะไรกับคนที่ทำตัวไม่ดีไหมอยากจะฝากบอกอะไรไหม
ก็เพื่อนๆที่หลงผิดทำตัวไม่ดีก็ ปรับปรุงแก้ไขใหม่อย่าไปเดินทางผิดนะครับเดี๋ยวจะ เสียโอกาสครับ
นะแล้วก็โมทนาบุญกับ เราชื่อเล่นชื่อ
เอ ครับ
อา เอ ไอ คนต่อไปมา
ชื่อตาลครับ
ชื่อตาลตาลเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดมหาสารคามครับ
มหาสารคาม
ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเคยบวชยังตาล
เคยบวชอยู่ครับ
บวชเณรหรือบวชบวชพระ
บวชเณรครับ
อ๋อบวชเณรบวชนานไหมครับ
โอ้แค่บวชจูงงานศพอะไรแค่นี้ครับ
อ๋ออะไรนี่คือโทรศัพท์ไปขออนุญาตแม่กับ พ่อหรือยัง
ขออนุญาตแล้วครับ
แล้วพ่อกับแม่ว่า
ให้บวชอยู่ครับ
แล้วพ่อกับแม่อยู่ไหนครับตัวเนี้ย
อยู่กรุงเทพครับ
อืมแล้วพ่อกับแม่มามาไหม
จะมาอยู่ครับวันนี้
ออกมาวันนี้ แต่เราบวชเออพรุ่งนี้นะ
ครับ
ทำไมไม่ทำไมไม่ไม่มาพรุ่งนี้
อ๋อ แม่ผมว่า น่าจะ มา เช็คของอะไรของผมนี่แหละครับ ว่าจะ
เมื่อก่อนตาลเกเรยังไงช่วยบอกกันดิ
เอาไปเก็บ
ตาลเกเรยังไงอะ
อ๋อ ทำร้ายแม่ครับ
เพราะอะไรครับ
เป็นคนโมโหง่ายครับ
แล้วทุกวันนี้เราอาการโมโหเนี้ยเราเราปกติยัง
ก็เริ่มเบาบางลงแล้วครับ
แล้วคิดจะทำร้ายแม่อีกไหม
ก็ ไม่หรอกครับ
ไม่นะ คือ เราบอกว่าบางคนน่ะ เอ่อการเราเข้าใจครับเวลาคนโกรธแต่ตารู้ไหมว่าว่ามันบาป รู้ใช่ไหมว่าบาป และนี่คือจะบวชเพื่อ
เอ่อทำบุญส่งไปให้แม่ครับ
ทดแทนพระคุณแม่
ครับ
แล้วเราจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ใช่ไหม
ใช่
คือผมบอกแล้วว่าถ้าคนไหนเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้นะครับ ผมยินดีมาก เราบอกกันว่าเราไม่เคยรังเกียจ คนที่มาอยู่กับกับหมอปลาเนี่ยถ้าไม่สร้างปัญหาให้กับผม ผมไม่เคยไล่ใครกลับบ้าน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวสร้างแต่ปัญหาเราคุยกันแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้ว ไม่รู้เรื่องเราก็ต้องเชิญคุณออกไป นะคนจะอยู่ยันตายเราไม่เคยว่า นะแต่ขอร้องอย่าสร้างปัญหาคืออย่างตาลเนี่ย ตอนนี้เขาก็ปรับเข้ากับทุกคนและเขาก็เห็นสภาพบางคนที่มาแล้วเป็นยังไงผลสุดท้ายแล้ว การใจร้อนหรือการทำร้ายคนใกล้ตัวทำร้ายพ่อแม่มันคือบาปมันคือตราบาป แต่เมื่อเขาทุกคนกลับใจ เป็นคนดี เราเปิดโอกาส เราบอกแล้วว่าเราบวชให้ไม่ได้เสียเงินสักบาท นะหลายคนถามว่าเฮ้ยอยากจะร่วมโมทนาบุญด้วย แค่คุณยกมือสาธุใจคุณเป็นกุศลคุณก็ได้บุญแล้ว มันไม่จำเป็นต้องโอนเงินโอนทองมาเพราะเงินทอง มันไม่ได้ทำให้พฤติกรรม คนที่บวชเปลี่ยนได้หรอกครับ แต่การขัดเกลาการที่เขาตั้งใจเนี่ยอันนี้แหละครับคือการที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมตาล
ก็คิดอยู่ครับ
ไม่ดื้อนะครับ
ครับ
สัญญาว่าว่าไม่ดื้อ
ไม่ดื้อแล้ว
และจะบวชนานไหมครับ
สัก สองพรรษานี่แหละครับ
ถ้าสองภาษาก็บวชก็อยู่ที่วัดข้างบ้านหมอนี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้ามีอะไรปั๊บหมอก็ได้จับมัดกับเสาไฟฟ้าหรือต้นตาลเพราะเพชรบุรีต้นตาลเยอะ แล้วเอาทางตาลสุมไฟจุดแม่งเลย นะ
ครับ
ก็เอาแบบนั้นนะตาล
ครับ
ไม่ดื้อนะ
ครับ
เฮ้ยยายหน่อยซีกนี้ใส่ยัง ไอ้ร่องเล็กอะ ไอ้ร่องเล็กคู่นี้นี้
ตั้มมันฉีกไอ้นั่น
ชื่อเกมครับ
ชื่อเกม
ครับผม
เกมจะบวชใช่ไหม
ครับ
เกเรมากี่ปีแล้ว
มา แต่ก่อนหลายหลายปีแล้วครับผม
แล้วทำไมเกมต้องเกเร
ได้ได้เดี๋ยวใส่ในถัง
ก็ตอนนั้น ซนแล้วก็ติดเพื่อนครับ
เราแล้วติดเพื่อนแล้วนี่ไม่อนุญาตเลยไหม
แม่บอกแม่แล้วแม่เขาก็รู้แล้วครับเขา
แม่รู้แล้ว
ครับผม
แล้วบวชแล้วเราจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ได้นะไม่ไม่เกเรนะ
ครับ
เกมเป็นคนจังหวัดอะไร
กาญจนบุรีครับ
จังหวัดอะไรนะ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีเอ้าแต่ปัจจุบันนี้อยู่ปทุมเหรอ
ครับผม
ทำไมถึงอยู่ปทุมอ่ะ
ก็แม่ย้ายไปอยู่ปทุม ครับ
ไปทำอะไรอยู่ที่ที่ปทุมอ่ะ
ไป ไปอยู่ที่ปทุมก็ไปอยู่อาศัยแล้วก็ แล้วก็ ก็ก็ประมาณนั้นครับ พ่อพ่อเขาก็มีเขาทำงาน ทำงาน ยามยามเป็นยามครับ
อืมก็คือ หนึ่งในห้าคนนะที่จะบวชวันที่ยี่สิบหกนี้ก็คือเกม ก็น้องก็บอกว่า ก็ตั้งหน้าตั้งตากลับตัวกลับใจเป็นคนดี
ครับ
ใช่ไหมแล้วแม่มาร่วมงานด้วยไหม
ครับ ไม่รู้ไงว่ามันมาว่าแม่เขาจะมาว่า
คือ แม่จะมาไม่มาเขาไม่ได้อะไรเราไม่เราก็ไม่ได้เครียดใช่ไหม
ครับ
แล้วเกมเคยบวชไหมครับ
เคยบวชครับ
บวชมากี่วัน
บวชมา สามปีครับ
สามปีแล้วทำไมถึงสึกมาแล้วยังเกเรอยู่ครับ
ก็ มัน เป็นของเป็นของมันเองครับ ด้วยด้วยด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
มันมันเป็นสันดาน บวชก็ต้องปฏิบัติตามกิจของสงฆ์นะ
ครับ
สวดมนต์นั่งสมาธินะ
ครับ
เกเรไม่ได้นะครับ พอไหม
ใช่
โอเค อ่ะพอ